เมื่อวานเห็นวัวกันเห็นวัวเยอะนะ เขาจะมาแจกวัวอยู่ไงไม่รู้ อยู่หน้าวัด วัวเยอะ
ครับ
อยู่หน้าวัด
ครับ
แต่อะไรก็พูดกับเราหมดเรียบร้อยแล้วนะ เขามาปรึกษาหรืออะไรเราให้ ข้อคิดเห็นแล้วเป็นคำสั่งเสียเรียบร้อยแล้ว วัวเหล่านี้จะได้รับแจก จะได้แจกออกไป ให้ที่ต่างๆที่จำเป็น เมื่อวานนี้เยอะเต็มเมื่อวาน แล้วออกไป หมาอยู่ข้างในไง ตัวไหนมันเห่าเก่งๆว่าหมานั่นน่ะ เอาตัวเก่งๆเห่าเก่งๆออกมา จะได้ต้มยำเลี้ยงกันทั้งวัดนี่ว่าวันนี้นะ มันยังไงมันเก่งนักนี่ว่า มันจะเลี้ยงคนเลี้ยงพระได้ทั้งวัดไหม ถ้าเก่งจริงเลี้ยงได้ ไอ้พวกหมานี่มันก็ ไม่รู้ไม่เลียวนะ หมาในวัด ไม่รู้ไม่แซ่ไม่เลียว ไม่รู้ไหว ไม่มีใครตีมัน แต่ถ้ากัดกันจะเอาแล้วนะไม่ต้องบอก พวกแซ่พวกไหว มาเอง ถ้ากัดกันจะเปี้ยเปี้ยเปี้ยไล่ตามตี ตัวมันกัดเขาเก่งๆไล่ตามตีจริงๆให้มันเข็ดก็ใจเลยล่ะไม่ใช่อะไรนะว่ามันเจ็บอย่าทะเลาะกัน ว่างั้นนะ หมาในวันนี้ยังกัดกันไม่ได้ นี่ มันก็รู้เหมือนกันนะ พอเห่อวิ่งนี่เลยนะ ขู่เขาพอเห่อคงจะลืมได้จ้ะพอเห่อโอ้วิ่งเลยไป กลัวไม่เลียว ไม่เลียวมาทันทีนะ ถ้ากัดกัน พอไม่กัดไม่เป็นไรไม่เคยเสี่ยงเคยตี แต่ถ้ากัดกันนะตัวไหนก็ตัวนั้นนะตามตีอยู่นั่นแหละ ให้มันเฉย ตัวไหนเก่งตัวนั้นจะ ไม่เลียวจะหนัก เอาเลยนี่แหละ เพื่อไฟนั่นแหละ อย่างนี้ว่าพระมาแล้วมันก็มาเนี่ย บางทีก็มากัดกันอย่างนี้ มีไม้ก็มีอยู่นั้นประจำนะยิ่งเป็นที่เรานั่งอยู่แล้วมีไม้พระท่านเตรียมไว้ให้นะ เตรียมไม่ได้ตีหมา เวลามากัดกันต่อหน้า หวดเลย คบกันเนี่ย ตีสัตว์ไม่โกรธไม่แค้นหักตีได้สบาย ไม่ที่โกรธที่แค้นเขานะ หักตีได้อย่างสบายตีหนักมือก็ได้ เบามือก็ได้ตัวไหนใจเก่งเอาตัวนั้นหนักมือ ทั้งที่ไม่ดุไม่มีอะไรเลยสิ มันเป็น คือมันแสลงเหลือเกิน ความทะเลาะเบาะแว้งและกัดกันนี่หยาบมากทีเดียว ต้องมีความเป็นธรรมเสมออยู่ด้วยกัน อย่าขัดอย่าแย้งอย่าชิงดีชิงเด่นไม่ดี ชิงดีชิงเด่นเท่าไรยิ่ง ชิงความชั่วช้าละโมกไปเท่านั้นนะ มีแพ้เสมอ เรื่องธรรมะแพ้เสมอแต่ชนะไปเป็นลำดับ ในเรื่องกิเลสมีชนะตลอดไปแต่แพ้ไปเป็นลำดับลำดา สุดท้ายมันมีใครคบแน่ไปอย่างนั้นแหละ วันนี้ก็ไม่อยู่วันนี้ไปส่งของ ตามโรงพยาบาลเอาของไปเทให้ ตามโรงพยาบาลต่างๆทุกวัน เทให้โรงเดียวเท่านั้นให้โรงเดียวโรงเดียวไปวันละโล เต็มรถเราเทให้แล้ว กลับเลย กลับเลยอย่างนั้นทุกวัน ไปทุกวันนี้ไปอย่างนั้น ไปแจกตามที่ต่างๆที่จำเป็นแจกไปหมดไปที่ไหนไปเรื่อยๆแจกไปอย่างนั้น ของโกดังนี่มาเต็มนี่แจกหมดทั้งมาจากข้างนอก โรงพยาบาลต่างๆเขาก็มาได้ไปหมดเลย คือพระที่เป็นเวรแล้วรักษาระหว่างศาลากับครัว ในบริเวณนี้มีพระรักษาเป็น ล้วน สององค์เหรอต่ออาทิตย์หนึ่งหรือไง ให้นี่เป็นผู้รับผิดชอบทุกอย่าง ใครเข้ามาก็ต้องนี่เป็นผู้เกี่ยวข้องก่อน แล้วค่อยไปพบกับเรา เราสมควรยังไงเราจะสั่งออกมา ให้รักษาศาลา รับผิดชอบในศาลาในครัวไฟ ตลอดหมูหมา รักษาหมดเลยอะ ตัวไหนกัดกันหวดเลย พระตีได้ทุกองค์ตีหมานะ เพราะเราสั่งไปหมดแล้ว สั่งไว้แต่หมาตัวไหนมันกัดกันมันเก่งแล้วฟัดเลยนะวะบอกฟัดเลยว่า
ไม่เหมือนกัน
ให้บอกว่าตีนะบอกว่าฟัดเลย แต่อย่างนั้นหมาจึงไม่ค่อยกัดกัน กัดกันเป็นของดีหรือ ทะเลาะเบาะแว้งอวดฝีปาก ถ้าอวดก็อวดเป็นศีลเป็นธรรมออกมาค่อยชั่วอวดฝีปากใส่กันเหมือนหมากัดกันมันก็เลวกว่าหมาเลยคนเรา ใช่ไหมนะอย่ามาอวดฝีปากในวัดนี้ วัดนี้ไม่ได้ใช้ฝีปากใส่ทางนั้นฝีปากพลังอาจทำนะ พวก ที่ฝีปากเก่งๆเนี่ยมันขวางหมู่เพื่อนอยู่ ในครัวสำคัญมากนะ ในครัวมีแต่ผู้หญิงไม่มีใครอดกลั้นใครนะผู้ชายมีเราไม่ได้ยกยอนะผู้หญิงเราไม่ได้ว่าชั่วทุกคนนะ ส่วนมากมักเป็นนิสัยอย่างนั้นออกเร็ว ผู้หญิงผู้ปรับออกก่อนแล้วส่วนผู้ชายไม่ค่อยออก ถ้าออกใหญ่ผู้ชายไม่เหมือน ผู้หญิงนะ ทางผู้ชายพระอยู่กับเรานี่ไม่เคยได้เตือนองค์ไหนแต่ในครัวได้เอาเรื่อยนะ อยู่ในครัวเอาเรื่อย อยู่ในนี้ไม่มีพระเรียบตลอดเลย เราปฏิบัติมาอย่างนั้น ให้เสมอทุกอย่างยิ่งอาหารการกินด้วยแล้วผู้ใหญ่อย่างน้อยที่สุดเสมอหมู่เพื่อน จากนั้นมาก็ลดลงลดลง สุดท้าย หัวหน้าเป็นนักเสียสละ ไม่เอา นั่นเป็นอย่างนั้นล่ะ พระท่านปกครองกันโดยธรรม ธรรมดาธรรมดาแล้วเสมอกันหมด ไม่ได้ว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยนะให้เสมอกันหมดถ้าว่ายังมี ไม่พอหรือลดลงส่วนใดก็ให้หัวหน้าลดหัวหน้าเป็นเองลดเองลดลงเองลดลงเองจนเสียสละเลย เป็นอย่างนั้นนะท่านปกครองท่านอยู่ด้วยกันอยู่เป็นธรรม ด้วยความเป็นธรรม พอพูดอย่างนี้ก็ พวกพระองค์หนึ่ง อยู่ที่จักราชเราถึงใจจนกระทั่งทุกวันนี้ พระองค์นี้เวลาตายแล้วอัฐิท่านกลายเป็นพระธาตุนะ พระองค์นี้นะถึงใจตั้งแต่อยู่ด้วยกัน กุฏิอยู่ใกล้ๆกันเรา หลังของเราอยู่ท่านอยู่ที่นี้ เห็นกันอยู่กลางคืนเดือนในหงายมองเห็นกันอยู่ องค์นี้ท่านดี เรียกว่าไม่จืดจางคบกันเท่าไหร่ไม่จืดจาง สนิทสนมแน่นแฟ้นเข้าไปทุกวัน นี่เวลาท่านเสียแล้วท่านเสียแล้วแหละ แต่อัฐิท่านกลายเป็นพระธาตุนะนั่นเห็นไหมล่ะใจเป็นธรรม คือจัดแจกอาหารนี้ท่านจะไม่สนใจในบาตรของท่านนะ ท่านจะสนใจแต่บาตรอื่นบาตรอื่นบาตรเจ้าของได้อะไรไม่ได้อะไรไม่สนใจ มีเศษเหลืออะไรค่อยฉัน ถ้าไม่เสร็จก็เจ้าของเสียสละเลย ท่านพูดเองท่านทำอย่างนั้นด้วย นี่เวลาตายแล้วอัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุ องค์นี้ เนี่ยคบกันได้สนิทกับเรา แล้วตายก็อัฐิเป็นพยานกลายเป็นพระธาตุเลยนะ พระองค์นี้เป็นธรรมมากทีเดียว อะไรของเล็กของน้อยท่านจะไม่ยอมเอาละ ท่านจะเสียสละเสียสละตลอด เป็นนิสัยของท่านอย่างนั้นนั่นแหละนิสัยเป็นธรรมเป็นอย่างไม่เห็นแก่ได้แก่เอา นิสัยเป็นธรรมมีมองบุคคล มากยิ่งกว่ามองตัวเองมอง ตัวเองอะไรก็ได้นั่นเป็นอย่างนั้นแหละนิสัยเป็นธรรม ให้พระกันจำมาว่าเป็นปฏิบัติ อย่าว่าอวดฝีปากกันเลยกลัวนะ มันต้องมีคนที่ฝีปากแหลมๆคมๆอยู่ในนั้นมีนะ อวดฝีปากอยู่ในครัวมีนะ ไม่ยอมแพ้ใครล่ะนั่นแหละคนนั้นแหละคนแพ้เขาวันจะคำ ไปที่ไหนไม่อยากมีใครคบสมาคม คนประเภทนั้นนะ อวดฝีปากเก่งๆสอดแทรกเก่งๆนั่นแหละเขาเรียกว่าสอดแทรกเก่งๆฝีปากเด็ดอยากอวดความฉลาดของตัวไม่ยอมลงใครนั่นแหละคือคนแพ้วันยังค่ำ คนประเภทนั้น จำมาละทุกคนนะเพราะฉะนั้นแหละให้พรนะเอาไว้ละให้พรนะ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยถา มะณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนตตาโยตบาวทาติ อายุวันโนสุขังภะลัง